กลายเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตขึ้นทุกวันสำหรับการแพร่ระบาดอย่างหนักของปลาหมอคางดำในประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการต่างๆเยอะแยะมากมายออกมาใช้ในการกำจัดปลาหมอคางดำให้หมดไปจากประเทศไทยก็ตาม โดยเฉพาะการอนุญาตให้เกษตรกร นำอวนรุนออกมาใช้ในการไล่ล่าปลาหมอคางดำ อย่างไม่จำกัด แต่เสียงสะท้อนจากการได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ก็ยังมีเสียงสะท้อนออกมาว่ามีความมืดมนในการที่จะกำจัดปลาหมอคางดำให้หมดไป เพราะปลาหมอคางดำมีความอึดถึกทน มีสมรรถนะสะเทินน้ำ พร้อมทั้งมีพลังในการทำลายล้างสูงมาก และความลับอีกอย่างหนึ่งของปลาหมอคางดำในการอมลูกไว้ในปาก หลายๆวันโดยไม่กินอะไรเลย ก็เพราะว่าปลาหมอคางดำ มีขนาดลำไส้ที่ยาวกว่าลำตัว ถึง 9 เท่า นั่นแสดงให้เห็นว่าเปรียบเสมือนโกดังเก็บอาหาร สำรองไว้ได้หลายวันจนกว่าลูกจะโตและแข็งแรง ปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่เด่นชัดขึ้นมาในตอนนี้ก็คือที่ทะเลจังหวัดชุมพร เพราะนอกจากเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้แล้วนั้น ก็ยังกระทบไปถึงชาวประมงในเขตจังหวัดชุมพร โดยในตอนนี้ชาวประมงจังหวัดชุมพรออกเรือหาปลา ส่วนมากก็จะได้เฉพาะปลาหมอคางดำเท่านั้น สัตว์น้ำชนิดอื่นได้จำนวนน้อยมาก ถึงแม้ว่าจะสามารถนำปลาหมอคางดำมาขายให้กับโรงงานที่แปรรูปเป็นอาหารสัตว์ได้ก็ตาม แต่ก็ขายได้เพียงกิโลกรัมละ 6 บาท ที่สำคัญมีเพียงโรงงานเดียวเท่านั้นที่รับซื้อ ส่วนโรงงานอื่นๆไม่รับซื้อโดยให้เหตุผลว่า ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่ตัวเล็กและก็มีแต่ก้าง จึงไม่ค่อยคุ้มค่ากับการลงทุน และถ้าถามว่าในประเทศอื่นๆประสบปัญหา การแพร่ระบาดอย่างหนักของปลาหมอคางดำเหมือนกับประเทศไทยหรือไม่ คำตอบก็คือเริ่มมีหลายๆประเทศที่ประสบปัญหาอย่างเดียวกันกับประเทศไทยแล้วในตอนนี้ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา และฟิลิปปินส์ แต่สำหรับประเทศไทยถึงแม้จะมีการนำปลาหมอคางดำที่จับได้มาแปรรูปและใช้เป็นวัตถุดิบในการ ทำอาหารประเภทต่างๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการทำปลาร้า การทำเคยปลาหมอคางดำ หรืออาหารชนิดอื่นๆก็แล้วแต่ แต่ถ้ายังไม่สามารถกำจัดปลาหมอคางดำได้ สิ่งที่ตามมา ก็คือการล่มสลายของความมั่นคงทางอาหารตามแนวแหล่งน้ำในประเทศไทยก็เป็นได้